มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass สูงถึง rate 15 และยังรับกดผล game pass rate 10 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคนะครับผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาดูเกี่ยวกับ Final Trailer นะครับผมนะฮะหรือว่าตัวอย่างอัปเดต 17.3 นั่นเองนะครับซึ่ง ช่องพี่เนี่ยนะครับผมอาจจะอัพคลิปช้าไปสักนิดหนึ่งไม่นิดนึงแหละนะครับผมนะอาจจะช้ากว่าชาวบ้านเขานิดนึงเลยนะครับผมนะเพราะว่า1คือตอนแรกเนี่ยนะครับผมนะพี่ตื่นสายด้วยนะครับหลังจากตื่นสายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะเปิดคอมนู่นนี่นั่นนั่งอัดอยู่ดีๆเนี่ยนะครับผมนะไฟก็ดันดับอีกนะครับผมนะพอดีแบบฝนมันตกอะไรอย่างงี้นะครับคุณผู้ชมฮะไม่รู้จะซวยอะไรกันนักกันหนานะครับผมนะหลังจากไฟดับแล้วก็ไฟมาปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะก็เปิดคอมอีกรอบนึงนะครับผมนะมานั่งถ่ายไปอีกปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะถ่ายเสร็จปั๊บผลปรากฏว่ากูลืมเปิดไมค์แม่เจ้าน้ำตากูจะไหลรู้สึกว่าเวลาตอนนั้นนะครับผมนะจะประมาณบ่าย 3:20 นาทีนะครับผมนะจำได้แม่นเลยคุณผู้ชมฮะแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูว่าเวลาที่พี่ลงคลิปทุกวันเนี่ยคือ4โมงเย็นนะครับผมนะหรือว่า4โมงครึ่งประมาณนี้นะครับนักเรียนจะเลิกเรียนพอดีนะครับผมนะแล้วสุดท้ายคือแบบถ่ายเสร็จแล้วแถมแบบไมค์ไม่ได้เปิดคือต้องมานั่งอัดใหม่แล้วถามว่าจะได้ลงคลิปตอนไหนเนี่ยอันนี้คือถ้าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะแสดงว่าพี่เพิ่งตัดเสร็จนะครับผมนะหรือว่าอาจจะเพิ่งอัพคลิปลงเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการอัพคลิปนะครับอาจจะประมาณ2ทุ่มนะครับผมหรืออาจจะเป็นประมาณทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากขอกำลังใจคุณผู้ชมนะครับผมนะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ของพี่นะครับผมนะฮะพี่เชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นดูมาจากที่อื่นมาบ้างแล้วนะครับหรือว่าคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยนะครับผมนะก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันได้นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดเข้าเนื้อหากันเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวนะกูเช็คก่อนนะครับกูเปิดไมค์หรือยังนะครับกูเปิดแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะเปิดมาเนี่ยเป็นเกาะใหม่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นโลกกระจก Mirror World นั่นเองนะครับผมนะ Final Trailer นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะแหมเป็นขบวนการเลยฮะเป็นแก๊งเป็นแก๊งนี่ผลแสงใหม่คุณผู้ชมฮะ ไม่ใช่ใหม่ดิเป็นการ rework นะครับผมนะเท้าไฟนะครับผมนะขาดำนั่นเองนะครับ ถ้าฟันดาบใหม่เหรออันนี้หมัดอะไรอ่ะอันนี้หมัดอะไรวะ เฮ้ยเหมือนจะเป็นการ rework เผ่าเฮ้ยโอ้โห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  โคตรเท่เชดลูแหมกูนึกว่าขบวนการ5สีเย็ดลูอันนี้อะไรฮะเป็นทางด้านของผลแสงนะ skill แม่งโคตรเท่แน่ใจว่ามันเป็นผลแสงแบบ V1 อ่ะโอ้ไม่ใช่ V2 เหรอ เช skill แม่งโคตรอลังฮะ เอาว่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือเผ่าอะไรอ่ะ อันนี้เผ่าปีศาจหรือว่าเผ่ามนุษย์วะ เชดเฮ้ยทางด้านของผลยางฮะ skill นี้เคยเห็นอยู่นะครับผมนะ ปืนกลยางยืด ตัวอะไรวะเนี่ย เชดเผ่ามิงมีหางอ่ะคุณผู้ชมฮะน่าจะเป็นเผ่าที่ตื่นแล้วด้วยนะคุณผู้ชมฮะ เอาว่าตาสีแดงก่ำเลยคุณผู้ชมฮะอันนี้อะไรซูเปอร์ไซย่าไม่ใช่ฮะเป็นทางด้านของเผ่าอะไรวะเนี่ยมีปีกด้วยเผ่าสกายด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะโคตรเท่ดูท่าถือดาบด้วยฮะ โอ้โหเฟี้ยวจัดอันนี้เผ่าอะไรวะเนี่ยตัวสีฟ้าๆเลยครับผมนะน่าจะเป็นเผ่ามนุษย์เนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมนี่อะไรฮะ เฮ้ย The Flash เชดลูน่าจะเป็น skill ติดตัวของเผ่ามิงเนี่ยฮะ และนี่อะไรฮะ นี่ไงฮะนี่สิ่งคือที่เรารอคอยมามากกว่า6เดือนนะครับผมนั่นก็คือผลโมจิตื่นฮะมาแล้วว่ะเอาว่ะมาว่ะเชดเป็น skill ฮะโคตรเท่ อันนี้แบบไม่เปิดฮาคิและนี่เปิดฮาคิโอ้โหสีแดงฉูดฉาดโคตรสวยโอ้โห skill แม่งเวอร์จัดคุณผู้ชมฮะ OP จัดๆเลยฮะ เชดการตัดต่อก็เนียนกริบนะครับผมนะฮะ เฮ้ยอันนี้ skill นี่เท่คุณผู้ชมฮะน่าจะเป็น skill 3หรือเปล่าฮะ โอ้โหมีการเด้งด้วยฮะดึงดังดึงดังเลยฮะโอ้โหประทับใจสุดๆนะครับผมนะฮะแล้วก็บอกว่าเจอกันอีกทีหรือว่าปล่อยอีกทีเนี่ยวันที่2กันยานะครับผมนะฮะ ค่อนข้างที่จะรอนานอีกแล้วนะครับผมนะฮะขนาดกูดู spoil กูยังต้องรออีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมนะดูแบบช้าๆกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกาะใหม่นะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นโลกกระจกนั่นเองนะครับผมอันนี้น่าจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกันมากนะครับผมนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบโอ้โหยืนกันบอยแบนด์เลยคุณผู้ชมฮะเป็นเผ่าแบบธรรมดานะครับผมนะที่เราใช้กันแล้วก็นี่เป็นผลแสงนั่นเองนะครับผมนะฮะ เท่อะโหยคือแบบเท่จัด และนี่เหมือนจะมีเกาะใหม่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ผ่านไปเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้เป็นท่าฟันผลแสงนะแล้วก็นี่น่าจะเป็นหมัดมังกรนี่น่าจะเป็นหมัดมนุษย์เงือก V1 ทั้งหมดเลยนะครับเป็นการ rework นะครับนี่ฮะนี่คือการแปลงร่างฮะเผ่ามนุษย์เงือกเผ่าสกายนี่เผ่าปีศาจแล้วก็เผ่ามิงแล้วก็เผ่าไซบอร์กนั่นเองนะครับผมนะเอ๊ะเดี๋ยวนะคือมันมีทั้งหมด6เผ่ามันหายไปไหนเผ่าหนึ่งวะเผ่ามนุษย์หายไปไหนอะคุณผู้ชมหรือว่าเขาเอาออกอันนี้ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับ อันนี้เป็นกระจกยาตะนะครับผมนะ เป็น skill ของผลแสงที่ตื่นแล้วไม่น่าตื่นไม่น่าตื่นแล้วทำไมมันเท่อย่างนี้วะ โคตรเท่ฮะโอ้โหดูดิ เชดหมัดมังกรฮะ ระเบิดโอ้โหดูฮะโอ้โหนี่น่าจะเป็นหมัดมนุษย์เงือกฮะ เชดโคตรเท่ฮะ อันนี้เผ่าอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นหมัดยางยืดนะครับผลบาซูก้ายางยืดนะฮะเชดอันนี้ท่านี้เคยเห็นอยู่โอ้โหเป็นการ rework อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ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 แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เราเห็นเป็นทางด้านของหมัดอะไรนะแบบ V2 ใช่ปะไม่น่าใช่ V2 น่าจะเป็นทางด้านของเกียร์2นะที่เราเห็นตอนนี้คือเป็นเกียร์1นะครับผมนะฮะอ๋อ น่าจะไม่ใช่การทำตื่นนะครับผมน่าจะเป็นการ rework skill นะครับผมนะฮะต่อมาเป็นทางด้านของหางนะครับผมนะนี่เป็นท่าถือดาบใหม่ของรอด้วยนะครับผมนะฮะโคตรเท่ฮะเหมือนซูเปอร์ไซย่าสีเขียวๆนะตาสีแดงด้วยครับและนี่ก็เป็นโฉมใหม่ของเผ่าสกายเปียคือโคตรเท่ฮะ คือมันเท่จริงคุณผู้ชมนะแต่ไม่แน่ใจว่า skill ติดตัวมันจะเท่ขนาดไหนคุณผู้ชมและนี่เป็นเผ่าฟิตแมนครับ โคตรเท่ฮะนี่ชอบตรงนี้มากฮะนี่เผ่ามิงเหรอแล้วมึงจะ skill โดนได้ยังไงวะถามก่อนคือมึงเร็วขนาดนี้มึงเป็นพระเจ้าเหอะและนี่ก็เป็นทางด้านของเผ่าไม่ใช่เผ่าดิเป็นทางด้านของผลโมจินะครับผมนะ skill แม่ง OP จัดนะแล้วก็แบบรู้สึกว่าระยะ skill เนี่ยแม่งกว้างจริงฮะโอ้โหคือแบบมึงกินพื้นที่เกินนะครับผมนะอลังการเกินนะครับผมนะผลตื่นบางผลแม่งมึงยังไม่ขนาดนี้เลยคือแบบโมจิมึงก็เกินไปนะครับ โอ้โหคือแบบไม่ใช่อัปเดตมาแค่อาทิตย์เดียวแล้วมึงมาปรับ nerf ไม่ได้นะ โหดก็ให้มันโหดไปเลยนะแหม อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งรารอตั้งนานนะครับผมนะฮะและนี่ก็เป็นทางด้านของฮาคินะครับผมนะแบบเวลาใส่ฮาคิแล้วมันจะเปลี่ยนสีอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ โอ้โหนะครับผมนะขอแค่ห้ามเหมือนฟินิกก็พอนะครับผมนะแบบคือแบบอัปเดตมาแม่งยังโหดนะครับผมนะโอ้โหโคตรอลังการเวอร์ๆนะครับพอผ่านไปอาทิตย์เดียวปรับ nerf เพื่อนะครับผมนะไม่เอานะไม่เอา GM ไม่เอาอย่างนั้นนะครับผมนะอันนี้ skill แม่งเท่จ้านะโอ้โหมีการแบบเด้งไปเด้งมานะครับดึงดึงดึงแล้วก็ทุ่มลงนะครับผมโอ้โหโคตรเฟี้ยวถามว่ามันจะ combo ยากหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นสายผลแหละนะประมาณนั้นนะครับก็นั่นแหะเจอกันอีกที2กันยานะครับผมนะทำให้อยากแล้วก็จากไปนะครับคุณผู้ชมก็สไตล์เดิมนะครับและที่สำคัญคือผลแก๊สกูไปไหนนะครับผมนะฮะคือกูก็ทำท่าทำทางสปอยเป็นระวงรีวิวให้ดูแล้วแม่งมาผลแก๊สกูไปไหนก่อนนะครับผมนะฮะคือแบบกูโดน GM หลอกอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห กูปวดหัวตึบตึบตึบเลยคุณผู้ชมฮะคือผลเสือหรือว่าผลลีโอพาร์ดเนี่ยยังพอรับได้นะเพราะว่ามันมีตัวอย่างมาให้ดูแต่ผลแก๊สกูแม่งไปไหนโอ้โหแม่งน้ำตากูจะไหลเลยและอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะนั่นก็คือโมเดลของผลปีศาจคือมึงปรับจริงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมฮะคือยังไม่เห็นเลยนะครับผมนะในรูปแบบของผลปีศาจนะครับผมนะเป็นเพียงแค่รูปภาพนี่และอันนี้นะครับผมนะสังเกตดูรูปภาพดีๆนะคือมันมีทั้งผลแก๊สแล้วก็ผลลีโอพาร์ดนะคุณผู้ชมนะคือแล้วผลลีโอพาร์ดกูมาแต่ว่าผลแก๊สกูไปไหนนะครับผมนะโอ้โหเจ็บใจตรงนี้นะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะพี่เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะไปดูที่อื่นมาบ้างแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ใครติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงณจุดนี้เนี่ยนะครับผมนะก็ขอบคุณอีกเช่นกันนะครับผมนะฮะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหกูต้องรออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
So you're still thinking.